อะ อยากเป็นเนี่ยนะอยากเป็นเนี่ยนะ นี่ยืนยังไม่ได้เลยนะ เมาแล้วมาวินเมาแล้วเอ้าเอ้าเอ้า หัวคนเดียว เอ้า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 
เฮ้เฮ้
มันจังเลย คึกจังเลยมาติ
เอาเหนื่อย
เอาเอา วิ่งกันได้นะ
โอ๊ย ลูกปลาอะไร
วิ่งกันมาเรื่อยเลยนะ
กระดุกกระดุก กระดุกกระดุกเลย
เอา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  นอนนี่นอน เอาเอาไม่เอา เอา เอาตั้งให้ยายสิเอา เอา เอาเอามาบินเมา เอาเอาเอา บ้านศิลปิน เอาเอา มาบินเมาเอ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 า โอ้บ้านศิลปินยายกันเลยกัน เอาต่ออ่าตะ อ่ะ
เอาตบมือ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 
เอาต่อเอาต่อเอาขออีต่ออยู่
เมิดมือแล้วมัน เย้
ตบมือแล้วตบมือคลับปะ คลับไปนี่นะเร็วคลับปะ
ต่อเอานี่
อ๋อจะเอาอีก
เอาต่อต่อเอา เอา เอาเอา เอาเอาเอา เอา มาใกล้กันมาใกล้ โอ้ยยายก็เหนื่อยก็
มือกองนี่เหนื่อยเลยนะ
เอา เอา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  เอาเอา
เออตบมือ
เออรู้ไง เอา เอามาบินเมาเอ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 า เอาเอา
หนูอยากตบมือครับ
เออโอ้อยากยืนพร้อมคนละพลังเอาเอาเอายืนยืน
ยืนเกาะตรงนี้สินี่
มายืนนี่มา
ยืนเกาะตรงนี้แล้วก็เต้น
นั่งเต้นปวดหัวเข่านะลูก